สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ
สวัสดีค่ะ วายราย Channel
Reaction ซีรีส์เรื่อง Word of Honor นักรบพเนจรสุดขอบฟ้า
วัน นัก
EP เท่าไหร่คะ
เซเซ
14
มาสามคนเช่นเคยแถมไม่มีอีไวด้วยทุกคน
จริง
ใช่ค่ะ
จริง
ขออภัยมาณที่นี้นะคะอีไวมันไม่ได้เลยคิวมันทั้งสัปดาห์ก็คือ
ใช่
ศูนย์
ใช้คำว่าไม่มีทางให้ดิฉันเลือกเลย
ถูกต้อง แล้วฉันเลือกอะไร
ได้
ได้ไหมไม่ได้ไม่บอก
ไหม ถ้าเลือกไว้ก็คือไม่มีลงอะสัปดาห์เนี้ย
ใช่
ก็เลยรู้
ถ้าเลือกไว้ก็ต้องไปไว้คนเดียวเลียในรถ
ถูก
ใช่
จริงก็เลยรู้สึกว่าโอเคแล้วเราสามคนจะตั้งใจดู
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็มีปมอะไรก็ไม่เป็นไรฉันคิดว่ายังไงก็ต้องมีการเฉลยในลำดับถัดไป
ถูก
ถูก
เพราะ
ต้อง
ต้อง
ที่ผ่านมาฉันก็ตั้งใจดูมาโดย ตลอดทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ
yes yes
EP 14 แล้วเข้มข้นมากฉันจำ
อืม
จริง
การจบสุดท้ายได้ มือมันจบแรงมากจริงๆ
ฉันตามไปดูอยู่
ค้างแบบ อีโยขู่แรงอยู่นะ
จริง
ซึ่งพี่เต้ยไม่ได้มา EP ที่แล้วแต่พี่เต้ยตามดูเรียบร้อยนะคะ
ไปดูมาแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะ
ดูกับ WatchWhy Channel
ถูกต้องทำถูกแล้ว
นะครับผมอยากดูแล้ว
ฝาก
แต่ว่าก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เราด้วยนะครับ
แล้วก็ฝาก Membership ด้วยนะจ๊ะ
ฝากด้วยจ้า
จ้า บอกเลยจ้า
ขอบคุณครับ แล้วก็อย่าลืมตามดูกันได้ใน Facebook นะค
คร
วู
ั
ะ
บ
้
ไป
พร้อมยัง
พอมาก
ไปจ้า EP 14 จ้า
จบแล้วค่ะ
เฮ้ย
ประเดประดังปลาเต่าเต้ยไม่เห็นสักตัวแต่ตอนเนี้ย
จริง คือ
บอกเลยนะคะว่ามารวมตัวกันแบบ
งานชุมนุมเนี่ย
พวกเราเหล่ามาชุมนุม
มึงยิ่งกว่ามาคาบูชาปะ
จริง
จริง
มารวมตัวกันโดยนัด
กระโดดนัด
ไม่ได้
หมาย
หมาย
ไม่ได้มาของจริง
อันเนี้ยนั
นัด
ดหมายยิ่งกว่า 1,250 ตอนเนี้ย
คน มากันพร้อมความ
จริง
มาทั่วยุทธภพแล้ว
แค้น
จริงแล้วทุกคนก็ต่างแบบโยนใส่
จริง
ทุกคนก็คือเล่นละครแล้วก็ตอนเนี้ย
กัน
ปาหินกันสุด
ไม่รู้ยังไงแล้วแต่ที่แน่ๆ
มีคนสนุก
พักไถ่ซานคนนั้นหล่อมากกูปะ
อืม ใช่ เอาใช่จ้ะ
อ่ะ
อย่าเพิ่งตายง่ายๆก็พอแต่ดูไม่น่ามีบทบาทอะไรมากกว่านี้
จริง <laughs>
คนที่กูชอบมักจะไปเร็วแต่เขาหล่อมากจริง
อย่าเพิ่งไปถึงตอนนั้น แค่เปิดมาใน EP เนี้ยก็คือมัน
พี่ไปก็มาแบบ
พี่ไปดูมองขาดมากคือรู้นิสัยของ
ใช่ ทั้ง
ทั้งสองคนเลยเนา
สองคนมาก
ว่ายังไง
ะ ใช่แล้วเขาค่อนข้างจะแบบ ล่วงรู้อ่ะเหมือนมองขาดมึงเหมือนคนที่อยู่มานานมากแล้วนึกออกปะ
เออ พันปี
อืม
แล้วเขาก็แบบ
อ่ะแล้วแต่พวกมึงจะยังไงบอก
ก็ให้ตัดสินใจกันเองไปเคลียร์กันให้จบแล้วค่อยมาบอกกู
จริง
<laughs> แล้วค่อยมาบอกกู
พ่อเราแต่พ่อเราก็ว่าไว้นั้น ขอดูหน่อยแผลขอดู
เขาน่าเสียไปนิดนึงนะตอนที่พี่ไปเหมือนแบบรู้ความจริงมากกว่าเขา
ใช
ใช่ใช
อะแล้ว
่
่
เขาเองแบบอยู่กับเธอมาฉันยังไม่รู้เลยว่าแบบ
ตั้งนานไม่รู้เลยว่า
ยังไม่รู้อะไรเลย
ว่าอาการเป็นยังคือพอจะรู้ว่าแบบวรยุทธ์ไม่ค่อยดีเริ่มจะออกอาการแต่ไม่รู้ว่า
มีอะไรอยู่
อะไรขนาดนั้นอยู่บนร่างกายเนาะ
อะไร
เขาช็อกอยู่เหมือนกันนะจาก
หน้าตาเขา
เขา
สีหน้า
หลุกหลิกอยู่นะร้อนรนแบบ
ช็อก แล้วเขาดูเสียใจประมาณนึงที่เขารู้ที่หลังอะ
ใช
อืม่
และคือพ่อเราก็คือดาว ถ้าเกิด MV คือต้องเปิดฝักบัวแต่นี้กันนี้ขณะนี้คือฝนตกให้พ่อ
จริงมึง จริงอันนี้คือต้องเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็แบบร้องไห้ฮือแล้วก็คืออกหักแล้วนะตอนนี้พ่อกลัวอาการ
จริง
และ
หนักมาก
คือเขา lost เลยนะ แบบเขาเหมือน
ใช่มันยิ่งกว่า
จริงเขาเว้งเนาะ
ทุกอย่าง
อกหักเหมือนกันเนาะมันดูแบบ
เขาแตกสลายเลยเนาะ
ทุกอย่างดูพังทลายอะ ความรู้สึกต่างๆ มันดูแบบ มันดู down ไปหมดแล้วมันดูแบบว่าอ้าว
เวลาเธอสั้นลงเธอจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรวะแบบโอ๊ย
โอ้
พ่อกูคือรักเขา100%แล้วตอนนี้ก็คือเหมือน
โอ๊ย
ประโยชน์ที่เขาตัดพ้อว่าแบบ ทำไมทุกอย่างมันช้าไปหมดเลยอะทั้งที่แบบเขายอมแลกทุกๆอย่างมาเพื่อจะตามเธอ
อืมเจอกัน เพลงพี่มัมขึ้นแล้วอะ
ผิดที่เราเจอกันช้าไป
ที่เราเจอกันช้าไป
ไม่มีทางให้มารักกัน เป็นแค่ความลับที่ฉันและเธอซ่อนไว้ในใจ
มันไม่โอ้
โว้โห
มันไม่มีอะไรจะบอกเลย
เป็นวิธีการร้องแบบ
เพลงพี่มัมอะ
หลบลิขสิทธิ์ถูกต้องไม่ได้ร้องเพี้ยนนะทุกคนตั้งใจ
หลบลิขสิทธิ์
ไปตั้งใจ
ตั้งใจ
เออคีย์ไหนไม่รู้
ถ้าเกิดร้องดีก็คือ
ถ้าร้องตรงคีย์ก็โดนปะ
ได้ เดบิวต์ไปละ
เออจริงจะ
เออ
แต่นี
มานั่ง react อยู่ทำไม
้อยากมาอยู่ react กับทุกคนไง
ไม่น้องบอกเพลงอะไรเกิดไม่ทัน
เรื่อย
อุ้ย
อุ๊ย
แรงมาก
เพลงรู้ตัวช้าต้องมาอีกเพลงหนึ่ง
ให้รู้ตัวเออผิด
เออ
ผิดเองที่
เองที่
เองที่
รู้ตัว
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 ช้า
ช้า
ที่จริงรักเธอเสมอนะคะ
จบไปก็นานห่างกันก็ไกลแต่ใจทำไมยังรัก
ห่างกันก็ไกลแต่ใจทำไมยังรักโอเคปะ
โจป๊อป
แต่ตั้งแต่ดูมาก็ EP เนี้ยเห็นเขาแตกสลายมากที่สุดเลยเนาะ
จริง
ใช
จริงมึงเขาแตกสลายมากๆคือเรารู้สึกว่าเป็นการทะเลาะกันที่
่
รุนแรงที่สุดแล้วอะอย่างฉากตรงนั้นฉันก็รู้สึกว่าพ่อแตกสลายไปพักไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะแต่ครั้งนี้เรารู้สึกว่าเหมือนแบบ
อืม อืม
มันที่สุดนะ
เขาตัดพ้อแค่แบบเขาจะตายแล้วเหมือนใจมันแบบ
มันไม่อยู่แล้ว
เขาจะตายแล้วเขาจะตายแล้วว่าเหมือน
อืม
มันเป็นสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้อะแล้วเขาก็รู้ว่าเขาไม่ได้มีวรยุทธ์พอที่จะไปช่วยเหลือ
ไม่ได้ ใช
ใช
เธอได้ด้วยอะ
่
่
เขาเลยรู้สึกว่าแบบ แล้วเราจะทำยังไงต่อไปดีอ่ะเหมือนมันเกินที่เขาควบคุมเนาะมันเกินกำลังเขาอะแล้วพ่อก็เป๋หนึ่งแบบ
เรายากที่จะเปลี่ยนใจด้วยเนาะ เกินกำลังอะเนาะ
จังหวะที่
ไม่มีกำลังใจจะทำอะไรเลยอะมึง
ใช่ จังหวะที่เอาขลุ่ยฟาดกำแพงสะพานราวสะ
โอ้โ
โห
พานนั่นคือ
ห
มันคือ
เหมือนเอากีตาร์ฟาดอะถ้าเป็นสมัยนี้
จร
มันสิ่ง
แบบ
ิง
ที่ตัวเองรักอีกอย่างเนาะมันคือของติดตัวของอะไรและ
ใช่ ถูกถูกถูก
ทำลายของติดตัว
มันคือมันไม่เอาอะไรแล้วอะ
ขนาด แบบกู้เซียนมาแบบ
อืม
เรื่องที่มาแจ้งข่าวเรื่องใหญ่อะแต่เขารู้สึกแต่เขาก็แบบไม่ได้ react กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นขนาดนั้นเพราะว่ามันมีอะไรที่มันใหญ่กว่านั้น
เรื่องใหญ่นะ แรงอะ อืม
รุนแรงกว่านั้น
รุนแรงกว่านั้นนะโอ้นี่ก็เห็นเลยว่าพ่อเราให้ความสำคัญกับ โจจิซุมาก
มากอาซีนี่คือที่หนึ่งในใจ
มีเขาเรียกอะไรมีผลกับใจเนาะ
จริง
จริง
อีก2 ปีคือพ่อมองไปแล้วว่าเขาจะเหมือนจะตายพรุ่งนี้แล้วพ่อกลัว
แต่มันก็เร็วอยู่เนาะ2 ปีเนาะ
ใช่ คือเรารู้สึกเลยว่าแบบโหชะ EP นี้คือบอกทุกอย่างแล้วว่า
อืม
ใจพ่อกูคืออยู่ที่เขาแหละ
จริง
แล้วก็เหมือนแบบเขาแต่เขาก็ยังน่ารักตรงที่เขายังพยายามที่จะแก้ปัญหานะ หมายถึงแบบสุดท้ายแล้วแม้ว่าในใจเขามันจะแบบไม่ไหวแล้ว แต่สุดท้าย
อืม
มันก็
ความเป็นประมุขอะ
ใช่
มันก็ยังต้องเดิน
carry
ต้อง
หน้าต่อต้
จริง
เออ
องเป็นที่พึ่งให้กับคนที่เขาดูแลอยู่จำนวนมาก
ฝ่ายปกครองเนาะ
จริง
แล้วอียุทธภพนี้ก็มีเรื่องทุกวันเป็นไร
ไม่หยุดไม่หย่อน
ไม่หยุดไม่หย่อนนะ
ไม่หยุดไม่หย่อนนะ
และยิ่งแบบว่าการที่แบบว่าตัดไปฉากที่ผีงานศพ
อ๋อ
เห็นปะฉัน
อีดอนเธอเฉียบแหลบนะ
จริง ไม่แต่ว่าพอมานั่งมองแววตาแล้วหูเขาเล่นดีมากเลยนะ
เออ มึง สุดยอดตั้งแต่เปิดประตูเข้ามากูแบบกูชิปได้ปะ
เออ พี่ลองคือแบบ
และ
สายตาคือยังรักเธอแล้วก็ตัดพ้อว่าแบบ
ยังจำได้ไหม
ใช่แต่เขาว่าก็โทษตัวเองนะว่าเขาว่า
จำได้หรือเปล่า
ใช่ใช่เป็นคนที่ทำให้เขาเจ็บช้ำเองจนถึงต้อง
คือคนที่แบบ
ใช่
กลับไปกินแกงลืม
กินแกงลืมอดีตนั้นสิ
เพื่อลืมเธอกินแกง
เออ
เพื่อลืมเธอทำให้คนที่มาจากตระกูลร่ำรวยต้องกลายมาเป็นผีอะ
เป็นผีแบบนี้ฉันอยากดูอดีตของเขาเลยนะ
เออ จริงไม่ธรรมดาแล้วนะผีงานศพอ่ะ
จริง ไม่ธรรมดาเธอทุกคนเลยตอนเนี้ย
จริง
ทุกอย่างประเดประดังแบบ
ก็หลายคู่นะ
หลายคู่และยิ่งตอนที่พ่อตัดพ้ออดีตกูกำลังอินมากๆแล้วก็แบบมันต้องมีอะไร
อืม
พ่อกูก็คือแบบ
ตอนที่นางพูดคนเดียว
ใช่ตอนนั้นน่ะพูดคนเดียวบทวันนี้ยาวๆอันนั้นน่ะ
อืม ต้องไปตอนที่นางยังมีชีวิตแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
คือแบบ จริงมันต้องมีอะไรกับ
โอ้ยมันนะ
เออแล้วซึ่งพอเขามาเลือกทางนี้แล้วแบบเธอจะตายภายใน2 ปีฉันรับไม่ไหวแล้วอะคือมันก็เลยค่อนข้างเอฟเฟกต์
แต่อีกในหนึ่งฉันก็เข้าใจ อีกฝ่ายหนึ่งนะเขาก็ต้องแลกอะไรหลายๆอย่างเนาะกับการที่เขาจะแบบยืดอายุเพิ่ม
ใช
ไปอย่าง
ทุกอย่างมันต้องมีอะไร
่
มีการ
แลกมีแลกมีแลกเปลี่ยน
คือตอนแรกนี่ก็คิดว่าน้องต้องยอมแน่ๆเพราะว่าใจนี่คือหวังอย่างเดียวคือ
เออเออไปละ
เออ
สิบ
ไม่อยากให้น้องตายใช่ปะพอดูไปสักพักมานั่งคิดเออเราเข้าใจนะว่าทำไม
ไม่อยากให้น้อง อืม
อาซี่ถึงแบบคือทุกคนถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น นักรบเขาเรียกว่าอะไรนะ
เหมือนไม่มีกระบี่
จำ
นักพจน์อะไรเป็นเออ
เออเหมือนเป็นเออ
เออ
เป็นคนอย่างเงี้ยมันไม่มีวรยุทธ์แล้วมันยังไงอะ
มันจะอยู่ต่อไปมันก็เหมือนแบบ
มันก็คือคนธรรมดาเท่าที่เราเคยข้อมูลต่ำมากแต่คือดูซีรีส์จีนมา
อืม
ก็คือรู้ว่ามันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ที่สุดเนาะ
ใช่
สำหรับคนพวกนี้อะ ถ้างั้นเขาก็คือเป็น nobody เลยนะ
ใช่
เหาะเหินเดินอากาศอะไรไม่ได้เลยเนาะ
แบบไม่มีพลังเฮียอะไรเลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นคงแบบ
ยาก
ยากสำหรับเขาหมายถึงแบบคิดออกไหมและตัวเขาเองก็คือยังไม่ได้ 100%ที่จะไปไว้ใจไอ้เจ้าพ่อของเราด้วยไงว่ามันจะยังไงต่อไหนเพิ่งจะมีอาจารย์มีลูกศิษย์เพิ่งจะมีลูกศิษย์มาอยู่ในการดูแลของเขาถ้าสุดท้ายแล้วแบบเขาไม่มีวรยุทธ์เลยแล้วเขาจะไป
อืม ใช่อืม
จะ
เป็น
ใช
ปกครองยังไงจะ
อาจารย์ของ
่
เป็นอาจารย์ยังไงใช
ใครอะ
่
เออ
ได้อีกอะเราว่าน้องแบบ
คิดเยอะนะ
ก็คิดเยอะ
มัน
เออ
ก็คิดเยอะ
ก็คือมันมีอะไรประเดประดังเข้ามาทำให้แบบ รู้สึกอึดอัดนั่นแหละ
ใช่ ฉันเข้าใจทั้งสองตัวละครนี้เลยว่าแบบการตัดสินใจของเขามัน
อืมจริงมันยากเนาะ แต่ละคน
make sense น่ะมันหมายถึงแบบแต่ละคนก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองแหละ
จริง
ถูกต้อง
แต่แบบตอนนี้มันยังไม่ใช่สิ่งเดียวกัน
ใช่และอย่างงานเลี้ยงเนี่ยจัดเตรียมฟ้าครึ้มแต่ว่าพังทลายไปหมดแล้ว
เออเหล้าแตกสาแหลกขาดหมดแล้ว
เสียดายเล่ามากเพราะโหลใหญ่มากจริง
จริงๆ
จริง
ก็ปาหินกันไปตรงเหล้าอย่างเดียวเลย
จริงคือแบบ
และทุกคน
ไอแตก
และทุกคนดูมาเพื่อทำลาย
อีที่แน่ๆคืออีคนที่ปั่นหนักสุดอะ คือเจ้าของพักยาจกอะ
ใช่
เออ
อีเนี่ยตัวดีสุดหน้าตาคือแกมโกงไม่ไหวแล้วอะคือรู้เลยว่าแบบ
มีซีนใหญ่นะ
ว่าปั่นคนนี้เพื่อคนนี้เพื่ออะไรคือ
ตัวเองก็เลยไม่ต้องทำอะไรเลย
และเขาใช้ character ของความเป็นยาจกอะดูเหมือนแบบเป็น loser แต่จริงๆแล้วอะเขา
จริง
เออ
วางแผนอยู่นะ
อีนี่ตัวด
ตัวด
จริงี
ี
เฮ้ย
จริงโอ้โหย
ทุกคนมาเพื่อเหตุผลของตัวเองกันเนาะ
จริงทุกคนมาเพื่อเหตุผลของตัวเองแล้วก็เปิดตัวแบบ
มา
ระดับอ่านไม่ทันเลยทีเดียว
ใช่โอ้โห
โอ้หลายหลายหลายคนอยู่
มาใหม่อีกสามสี่ตัว
3-4 คน
ระดับอ่านไม่ทันแต่เหมือนถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีคนหนึ่งที่เป็นคนของน้องหนิงใช่ไหม
อืม
บ้านน้องหนิงใช่ไหม
อ่า
ที่แบบเขาขึ้นชื่อผิดขอโทษเพราะว่าอ่านไม่ทันจริงๆ
จริงๆอ่านไม่ทัน
คือมองไม่ทันเลยแล้วรู้สึกว่านี่แหละสงครามของจริง
จริง
ใช่กำลังจะเริ่มแล้ว
นี่คือวอแบบวอหนักเลยเพราะว่าตอนเนี้ยคืออย่างที่เราเคยบอกไปเนาะว่าบางทีแบบ ภูเขาผีเหมือนจะร้ายแต่มันอาจจะไม่ใช่
ใช
อืม
มัน่จะเป็นไปได้เหรอคนที่มาป่าวประกาศบ้วยความผิดให้คนอื่นแบบ
อืม
เที่ยแน่แต่คือฉันก็ไม่แน่ใจแล้ว
เออ
เขาจะเป็นแพะหรือเปล่า
ตอนเนี้ยว่า มันยังไงหุบเขาผีตั้งใจจะโยนความผิดให้กับผ้าทะเลสาบจริงหรือไม่หรือเขายังไง
อืม
จะมีอะไรต่อ
สี ตอนนี้คือฉันอยู่ในท่าเดียวกับพ่อ
เออนั่งดู
นั่งดูว่าละครฉากเนี้ย
น่าดู จริงว่าจะยังไงใค
จะยังไง แสดงให้ดีละกัน
รจะเดินเกมก่อนใคร
อย่าทำให้ผิดหวังโอเค
จริงใครจะโป๊ะก่อนด้วย
จริงอ๋อเอาตรงๆตอนนี้คนดูอะเราก็ไม่รู้นะว่าใคร
จริงใครดีใครร้าย
เป็นคนดีใครเป็นคนร้ายหรืออะไร
เออคนร้ายจริง
ทุกคนต้องเข้าใจก่อนเราไม่กล้าปักขนาดนั้นหรอกเพราะว่า
อืมเดี๋ยวเราจะล้ม
ใช่เพราะเราก็ไม่รู้ไงว่า มันมี detail ยังไงเอาจริงๆแบบคนที่เราว่าดีบางทีมันก็
อืม
อาจจะไม่
ดู
อาจจะเทา
ก็ได้
คิดออกปะ
กันทุกคน
อย่างพี่ลองตอนแรกอะเราสงสัยเขามาตลอดนะพอเห็นแววตาเขาครั้งนะฉันรู้สึกสงสารเขาขึ้นมาเลย
จริง
จริง
ใช
EP เนี้ย
อ่ดีตต่างๆมันต้องแบบทำให้เขาเจ็บหนักเหมือนกันนะ
เนาะ
ฉันรู้สึกว่าลึกๆเขาต้องเป็นคนดีแน่เลยอะเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปทุก EP ทุกคนคิดออกปะ
ใช
ด้วยค่วามรักอะไรแหละโอ้ยฉันอยากรู้มากเลยไม่ไหวอ่ะเจ็บ
แววตาเขามันแบบ แล้วยิ่งคู่ของ โอ้โห
โอ้ เลิศ
คือแบบ รักเธอแล้ว
ในใจนี่แบบมันเขาจะเอาปะวะไอ้หลิวลิ
ฉันชอบมากเลยอ่ะ
เออ
ดีเนาะ
เขาไม่สนใจแล้ว
ฉันจะช่วยเธอ
หลังจากฉากที่เขาขอโทษกันไปครั้งนั้นเขารู้สึกว่า
ไม่อยากแก้ไขเนาะ
คนคนนี้เขาก็พยายามแก้ไขจริงๆนะฉันสัมผัสได้จริงๆอ่ะ
จริง
แบบเธอไม่ต้องเอาอะไรมาแลกถ้าแค่เธอพูดอ่ะฉันก็จะทำให
ตายห่าแล้ว แฝดเล่น้สายตาเหมือน
อีเหี้ยดีมากเลยอ่ะ
มากผีเจ้า
ฉันเลยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับความรักเยอะมาก
จริงเป็นยุทธภพแห่งความคลั่ง
เออความรัก
เป็นยุทธภพแห่งความคลั่งรักแล้วก็ทุกคนคือมีอดีตที่ไม่รู้อ่ะ
รัก จริง
แบบชาตินั้นชาตินี้ก่อน
อืม
ส่งผลมาถึง
มาคน
อืม
ตอนนะปัจจุบัน
จริงทุกคนที่มาเป็นผีอ่ะมีเรื่องราวในอดีตหมดเลยเพราะฉะนั้น
เออเออเออ
ต้องปักนะ
ต้องปะ
นอกจากของพ่อที่เราอยากรู้แล้วผีทุกคนเลยตอนนี้อยากรู้หมด
อืม
จริง
อยากรู้หมด ว่าทำไมทุกคนถึง
ขอ flashback ด้วยค่ะ
มาอยู่ตรง
มาอยู่ตรง
ใช
นี้
นี้
่
มาเป็นตัวละครตรงนี้ว่ามีหลายๆ character ที่
ใช่
ยังไงซีแม่ฉันจับตามองอยู่นะ
จริง
ใช่
แล้วฉันก็เริ่มเครียดแล้วว่าอันนี้เป็นงานชุมนุมที่แค่เตรียมงานแต่ตอนเนี้ย
ยังไม่
พังไปแล้วอะ
มาชุมนุมแบบ
มันเหมือนจะไม่เสร็จดีเลยอ่ะ
งงมากตอนเนี้ย
จริง
มาแบบอีเหี้ยเหมือนนัดกันมาแล้วว่าทุกคนเดินตราหน้าเข้ามาแบบยังไงต่อสี
หิน จริง อืม
ละครฉากนี้
และตาเกอร์ก็คือมาถึงปุ๊บก็
จีนใหญ่เลย
จริงใหญ่เลยนะตาเกอร์อะ
ยอมรับหนึ่ง
ตาเกอร์จะยังไงต่อ
จริง
ใช่
ฉันว่าตาเกอร์เขามีแผนแล้วล่ะว่าเขาจะต้องรับมือ
จริง
พูดยังไง
ยังไง
ห้าทะเลสาบจะสั่นคลอนหรือจะ
ขนาดไหน
ดันทุรังจัดงานนี้ต่อไปได้หรือไม่
อืมบาต่อไปจะได้เสิร์ฟหรือเปล่า
ใช่
จริง
จริง
และพี่ไปของเรา
จะมาหรือเปล่าเออ
จะมีบทบาทกับงานชุมนุมนี้มากน้อยแค่ไหน
ใช่
หลังจากที่อีเครื่องรางนั้น หรืออีตาเกอร์มันมั่นเพราะว่าอย่างน้อยเขารู้ว่ามีอีพี่ไปช่วยเขาอยู่ปะเป็น
ใช่
back ปะเพราะเขาได้เครื่องอันนั้นจากพี่ไป
ก็ยังไม่รู้ อ๋อ
ก็
ไปอ่ะ
เออ
น่าจะไหม
อีพี่ไปดูไม่ธรรมดา ดูวรยุทธ์ที่ต่อสู้กับพ่อก็คือ
คือเขาก็ดูพราวอยู่นะ
ดูเก่งมากนะมึงเขาเก่งเลยเขาแบบ
เขาไม่ได้สนจุ้ยอ่ะเออเขาเก่ง
เขาเก่งเลยเอาจริงๆถ้าลูกของเราไม่ไปห้ามกูว่าคนที่แพ้คือพ่อเรา
ก็ตอบ
ใช
นะ
เออ่
เออเพราะเขาคือระดับอาจารย์สอนอาจารย์ไปถึงไหนตอนไหนแล้วอะ
น่าจะอยู่มานานอืม อืม
เออ
และคือแค่ต่อสู้กันปุ๊บน้ำกระเพื่อมปุ้ม
จริงของแรงเจอของแรง
มันก็เลยน่าจะจับตาดูนะ
ใช่ แล้วที่อยากรู้มากๆคือ อาจารย์ของพ่อคือใครวะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเก่งเหลือเกิน วรยุทธ์พ่อก็คือระดับจับตัวไม่ได้อีกหนึ่งคน
ที่สุด
เรื่องของพ่อเขาด้วยเนาะ
นะ อดีตพ่อเนี่ยไม่เบา ตอนนี้คือหลายเรื่องมากทุกคน
เป็นลูกของหนึ่งในผู้ก่อตั้งอะไรหรือโอ๊ย
เออ คือตอนนี้
เออ
โอ๊ยไม่อยากเดา
ใครพูดอะไรมาก็เก็บมาใส่หัวแล้วก็แบบ
ฟังเออ
แกะเชื่อมโยงอ่ะเราก็เชื่อม
เออมันยังไง
เออใช
โยง
วะ แต่ทำไมคะ
่
ไม่ต้องเฉลยไง
ไม่ต้อง spoil นะทุกค
จริง หยุด
น
หยุด spoil
ปล่อยให้ฉันได้คุ้นคิดไป
คิดไป
ใช่ทุก
ก่อน
ก่อน
คนดูเราพูดไปเรื่อยไปเปื่อยกันก่อน
จริง ตอนนี้ไว้มาดูคลิปนี้ไว้จะแบบว่าเพื่อนกูก็หนักอยู่นะ
หนักอยู่จริง
เพื่อนกูก็พูดไปเรื่อยจริงอะไรอย่างงี้ก็หวังว่าใครที่ดูแล้วจะเข้าใจเราในความสับสนตรงนี้นะคะ
ใช่
เดี๋ยวมารอรุ้นกันว่า
EP หน้า
EP หน้า
จะเป็นยังไง
งานชุมนุมของจริง
จริงเพราะว่าตัดจบแบบฮา
มาละ
ฮะ
มาก
หามากหามากเป็นอีก
หอ
EP ที่เล่นกูอีกแล้ว
ใช่
คุณยั่วขู่ไม่เคยเบาเลย
คุณโยคือ
เดี๋ยวมารอติดตามกันนะคะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย
ครับ
งานชุมนุมนี้มัน
จะยังไงต่อ
จะยังไง
ใครจะเป็นคนชนะในงาน
จริง
จะมันขนาดไหน
นี้จะแตกสลายกันไปอีกกี่พรรคนะคะทุกคน
ถูกต้องครับผม
ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะอย่าลืมตามไป้ดูใน
เย
Facebook นะ
ถูกต้องครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ โอ้ยดีกันเร็วๆนะ ฉันเครียด